หงแดงยังฟอร์มเด็ดครับ เปิดแอนฟิลด์ถลุงเชลซี สี่ ประตูต่อหนึ่ง ไอ้หนูคอนอร์แบรดลีย์พังประตูแรกในสีเสื้อหงแดงในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จคล็อปป์สะใจสุดๆครับมา คอนอร์แบรดลีย์ทำได้ เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์กันในเกมนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ยในเกมนี้ <laughs> วี อาร์ ก็เอาไม่อยู่เนอะบักปอบ
ตรงนี้มีฟาวล์หรือไม่ระหว่างโจต้ากับ ทาง
BeeLamsingTV นำเสนอโดย รถยนต์ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid The Power of Smart เต็มที่ทุกฟังก์ชัน เต็มพลัง Smart Hybrid ขนมปังฟาร์มเฮาส์ ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น ดับเบิลยู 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 ดอท บีแหลมสิงห์ทีวี ดอท คอม ดูวันนี้ พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีก ไอ้ทิศ เกมนี้ครับ มีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายไปหมด โดยเฉพาะจังหวะยิงของดาร์วินนูนเยส ยิงชนเสาชนคาน สี่ ลูกนะครับ นัดนี้ แล้วประตูแรกดูโชต้าแหวก สมควรแหวกกลาง โอ้โห ซัดตรงนี้เข้าไป สมัยเรียนมีเพื่อนชื่อ สมควรนามสกุลแหวกกลางครับ โอ้โห ที่อื่นมีเยอะแยะไม่แหวก แกแหวกเข้ากลางไปเลยครับ แล้วลูกนี้เป็นเดียโก้โชต้า หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ คล็อปก็คงงงครับ เอ๊ะ มันมาอย่างไงครับ ลูกนี้สมควร ภาพ spider cam นี่สวยมากนะครับ ในจังหวะนี้ที่ ลิเวอร์พูลได้ประตูขึ้นหน้าไปก่อนด้วยที่ครับ เป็นจังหวะอื้อหือเข้าไปตันกัน ตันหนักมากนะครับแบดลี่ แล้วก็แทงมาแล้วดูโชต้าครับ โอ้โห ใจคอแหวกเข้าไปตรงกลางครับ แล้วก็ซัดลูกนี้เข้าไป หลังจากนั้นครับในนาทีที่ สามสิบเก้า ลิเวอร์พูล set up มันขึ้นมา แล้วพลิ้วหนีฮะดิอาส ดิอาสเลือกออกไปทางขวาครับ ขึ้นมาแล้วคอนอร์แบดลี่ สองประตูต่อศูนย์ อือหือ ไม่ต้องกลัวไม้เสียบลูกชิ้นเลยครับ เพราะว่าที่สนามนี้ไม่มี ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย ในยุคบอลพลาสติกนี่อย่าเผลอครับ <laughs> ไม้เสียบลูกชิ้นนี่ต่ำแน่ โอ้โห นี่สวยมาก สองศูนย์ ป้ายขอบคุณเยอร์เกนคล็อปยัง ดาดดื่นนะครับ ในสนามแอนฟิลด์ โอ้โห มาดูไอ้แก้เดินเซ็งเลย ลูกนี้เนี่ยมีเช็ค วี อาร์ ว่าโชต้าเนี่ยมีจังหวะที่ชนโครมเข้าไปอยู่ทีนึงนะครับ แต่ว่า ไม่ไม่มีการฟาวนั่นแหละครับน่ะน่ะที่ล้มลงไป ไม่มีการฟาวแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็โอ้โหยิงลูกนี้
เนียนกริบเลยครับสำหรับทางคอนอร์แบรดลีย์ คล็อปก็คงปวดหัวครับโอ้โหอยู่ๆก็มาเล่นดีครับ <laughs> แม่อเล็กซานเดอร์อานนท์กลับมาเนี่ย โอ้เหนื่อยเลยครับแบรดลีย์เล่นดีมากแล้วดูยิงลูกนี้ตรงตาข่าย สองศูนย์ ครับลิเวอร์พูลนำ เออสุดยอดไปเลย
โอกาสที่เขายืนกลางได้สูงแหละครับส่วนโกเมสอยู่ซ้ายไกลไป
อือหือ หลังจากนั้นครับ swing pass คืนชีพ
ข้ามมา
ของเฟอร์จิล ฟานไดค์
ลี่
ให้มาทางขวาที่แบรดลีย์อีกแล้วครับแบรดลีย์ลากมาแบรดลีย์เปิดแล้วควิดลูกนี้เสียบตาข่ายครับ
ใส่ไป ภาคนี้ อีเดโค
โดยไอ้หล่อฮังการีครับ
สาม ลายเลยครับ
โดมินิกโซโบสไล นาทีที่หกสิบห้า
ลี่สมบูรณ์แบบอีกแล้วนะครับ
โอ้โห ขึ้นลูกนี้เต็มๆครับ
นะครับแบรด
อู้แบรดลีย์เปิดได้อย่างสมบูรณ์แบบสอพุ่มพันธุ์ม่วงจริงครับลูกนี้
ตู ที่ ก็
อืมพอดีเลย สามศูนย์ ครับ ลิเวอร์พูล คล็อปก็ยังเข็นเขี้ยวเคี้ยวฟันอยู่ครับ
แบรดลีย์
ดูจังหวะนี้ครับ ลูกเก่งของเวอร์จิล ฟานไดว่าทำไมต้องไปยืนเซนเตอร์ด้านซ้ายเพราะ swing pass แบบนี้ครับโอ้โหไม่มีใครระวังแบรดลีย์เลย
ทะแยงมา
ข้ามมาแล้วแบรดลีย์แตะ
การกระชาก
สองทีหายเลยครับหายเลย
เปิดเร็ว
แล้วพอดีเป๊ะในจังหวะนี้
ถือว่า
อย่างไรก็ตามครับเชลซีไม่มีท้อ
ผู้จะ
ฟุตบอลอาชีพสู้เต็มที่อยู่แล้วครับ
เชลซี
แล้วก็พวกเขาได้ประตูตีไข่แตกขึ้นมา
ที่จะ
ลูกนี้หมุนหมุนแล้วซัดเข้าไป
อาก็ได้ซัดลูกนี้แล้วก็ตี
คริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูครับ
สามครับที่
กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสผู้โชคร้าย
อย่างน้อยก็
บาดเจ็บบ่อยเหลือเกินครับเอ็นคุนคู
ความมั่นใจแล้วก็ปลุกประกายความหวังในเกมนี้ที่ยังเหลืออีก ยี่สิบ นาทีนะครับ
พลาดไปฟุตบอลโลกมาอยู่เชลซีก็เจ็บตั้งแต่เริ่มเลยนะครับเอ็นคุนคู
เป็นหน้า
ตอนนี้กลับมาแล้วครับแล้วก็ทำประตูนี้ได้จุดประกายให้กับเชลซีครับไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสามหมุนสวยนะครับแล้วก็ซัดลูกนี้เข้า
ในการ ยิงลูกนี้ทำได้
แต่ว่าสุดท้ายครับอีกแค่
นะครับ แมนซิ
เจ็ดแปด นาทีต่อมาดูแม็กลิสเตอร์ให้ลูกนี้มาแล้วก็ดาวินนูนเยสยิงไม่ได้ใช่ไหมนูนใจดีกว่า
อาครับ มา
ให้กับหลุยส์ดิอาซครับสี่ประตูต่อหนึ่ง
ทิ้งห่างออก
ดิอาซยิงเชลซีทั้งไปทั้งกลับเลยครับในฤดูกาลนี้
คนจ่ายครับ
นัดเปิดสนามที่เสมอ หนึ่งหนึ่ง ดิอาซยิงประตูแรกนะครับ ในเกมที่เดอะบริดจ์
ได้เหมือนกันครับ
สี่หนึ่ง ครับลิเวอร์พูลชนะไป ภายหลังเกมครับทางเยอร์เกนคล็อปก็ออกมากล่าวชื่นชมลูกทีมในเกมนี้โดยเฉพาะไอ้หนูแบรดลีย์ครับ
ครับ
คล็อปบอกว่า
ตัวไม่ทันนะ
เขาเป็นเด็กที่มหัศจรรย์มากเลยจริงๆเลย
มาได้
<laughs> เขาจบสกอร์ได้โดดเด่น
ไม่พร้อม
เหลือเชื่อเขาเล่นได้ดีทั้งเกมเลยเขามีส่วนร่วมอ่ะการมีส่วนร่วมแบบนี้เนี่ยมันยากมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าเขาต้องเจอกับราฮิมสเตอร์ลิงอ่ะ <laughs> มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยอ่ะผมมีความสุขใจกับเขาจริงๆอ่ะ คล็อปก็พอละนะครับโอ้โหเสียงตอนนี้หล่อเหลือเกินคล็อปก็บอกว่านี่คือทีมที่มีเด็กหนุ่มมากมายและเล่นฟุตบอลได้อย่างจริงจังมากครับนี่คือสิ่งที่พิเศษที่ผมต้องพูดถึงพวกเราเราเตรียมทีมกันอย่างเต็มที่ตั้งแต่ pre-season ทุกคนทำงานกันได้ดีช่วยเหลือกันเป็นอย่างดีนะครับ คล็อปยังเอ่ยพูดแซวๆถึงแบรดลีย์ว่าเมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนครับตอนที่ผมไปเที่ยวพักผ่อนเจอแฟนฟุตบอลโบตัน สองสาม คนถามว่าพวกเขาสามารถดึงแบรดลีย์กลับมายืมตัวได้อีกหรือไม่คล็อปบอกว่า <laughs> มันสายไปแล้วไอ้ทิศผมไม่ให้หรอก <laughs> นี่คือไฮไลท์ครับแล้วก็บทสัมภาษณ์ในสไตล์ของ BeeLamsing กับเยอร์เกนคล็อปนะครับที่นี่ครับ BeeLamsingTV ดูวันนี้พรุ่งนี้ดูอีกและลิเวอร์พูลชนะนำจ่าฝูงต่อไปนี่คือชัยชนะเหนือเชลซีครั้งแรกในรอบเจ็ดเกมในเวลาครับที่สองทีมนี้เจอกันโดยปกตินี่เจอกันมาเจ็ดนัดหลังเสมอรวดแต่สองในเจ็ดลิเวอร์พูลได้แชมป์คาราบาวครับและลีกครับปี สองพันสอง สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะครับวันนี้กดไลค์กดแชร์ไว้นะไปแล้ว
แรกของเขาในการ
ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ไอ ดี